ครับพี่น้องครับ อู้พี่น้องมึงมีแต่หน่วยงามๆครับพี่น้อง สุดยอดดีๆครับพี่น้อง ป๊าด มื้อรุ่นเฮาก็เก็บไปขายอีกเฮาก็เรียกเอาแต่หน่วยมันสุกเนาะครับหน่วยแดงๆ นี่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับนัดอีสานบนศาสตร์ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนครับผม วันนี้ครับมาเก็บถั่วครับพี่น้องครับเก็บถั่วไปขายครับพี่น้อง เริ่มออกหลายแล้วครับพี่น้องครับ ส่วนที่ ลูกน้อยอยู่ก็มีครับพี่น้องครับ ยังหน่วยน้อยอยู่ก็มีครับหน่วยใหญ่ก็เก็บไปขายเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ใส่นี่ก็เก็บได้แล้วครับพี่น้องครับ เฮาคอยบิดจังซี่แหละครับเก็บไป นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าดกอยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีพี่น้องทุกสู่ทุกคนนะครับ ก็ นี่ครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ที่เขามาเยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนแหละครับที่เขามาเป็นกำลังใจให้กัน ครบ หนึ่งพัน ซับแล้วครับพี่น้องครับ ก็สู้ต่อไปครับพี่น้องครับ เพื่อนๆทุกคนก็คือกันล่ะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาเก็บถั่วไปขายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คาดว่าสิได้หลายอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าผู้เฒ่าก็เก็บอยู่ทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมก็เอาไอ้นมมาฉีดพี่น้อง เอานมมาฉีดให้กรอบเนาะพี่น้องเนาะให้หน่วยกรอบครับ บิดเปาะๆเลยพี่น้อง สิบบาทพี่น้อง ไปพี่น้องเฮา พาพี่น้องเลาะก่อนกันนะ นี่นะครับเป็นใบ อันนี้คาดว่าจะเป็น แมงมาลงครับนี่ คือจะเป็นหนอนช่อนใบแหละพี่น้องครับ เป็นใบด่างๆเนาะพี่น้องเนาะ กับมีพวกแมลงสางครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าดกอยู่พี่น้องดกอยู่ครับ สายพันธุ์นี้ก็ได้ นี่ครับ เก็บไปขายพี่น้องเก็บเรียบร้อยแล้วเราก็ไปหัดครับพี่น้องครับไปมัดเป็น กำละสิบบาทขายนำหมู่บ้านนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ หลี่อยู่ในในเด้อพี่น้องพี่น้องสังเกตเบิ่งครับ อยู่ข้างในครับ โอ้นี่หน่วยงามหลายเด้อพี่น้องตรงดิ่งดีขนาดครับ ใส่ถ้าได้ใส่รุ่นนี้นี่โอ้ตลาดต้องการอย่างคักเด้ครับ นี่ครับพี่น้อง ถ้าได้ใส่นี่นี่ ใส่นี่มัดง่ายหลายครับนี่งามดีครับ แต่ว่าก็บ่ล้วนปานใดดอกครับเพราะว่ามันเป็นเราปลูกหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่บ่ทันได้ล้วนปานใดครับพี่น้องครับ นี่ครับ ติดดอกออกมา พี่น้อง อันนี้เป็นบักถั่ว รุ่นแรกครับพี่น้อง รุ่นแรกที่ติดดอกเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิ พอถ้าเราเก็บแล้วมันสิพักดอกเด้พี่น้องพัก พักพวกหมู่นี้แล้วก็สิขึ้นมาอีกรุ่นสองเนาะพี่น้องเนาะ พู้นครับพี่น้องเบิ่งครับโอ้ยพู้นนะครับเรียงกันเลยสายอยู่รุ่นนี้ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ดกหลายดกหลายพี่น้อง บ่ทันได้หน่วยใหญ่เลยครับโอ้เพียลงแล้วพี่น้อง นี่ครับโตดีเลยครับนี่พี่น้องสังเกตเบิ่งครับนี่ เนี่ยเป็นเพียครับ ก็เป็นใบเป็นเชื้อราอยู่เด้พี่น้อง นี่ครับเป็นเชื้อรานี่ครับ รักษายากอยู่ครับพี่น้อง คือผมปลูกสิบเอ็ดร่องเนาะพี่น้องเนาะที่ปลูกตอนแรกนะครับ สิบเอ็ดร่อง ก็เป็นพันธุ์ในสวิตเซอร์แลนด์พี่น้อง สวิตเซอร์แลนด์ครับพี่น้องครับ สายพันธุ์นี้ก็แตกยอดดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าเชื้อราลงครับพี่น้อง สายพันธุ์ก็หน่วยก็ไซส์นี้แหละครับ ก็ถือว่างามอยู่พี่น้อง ขนาดหน้าแล้งนี่พี่น้อง ถือว่าติดดอกดีอยู่ครับพี่น้องครับ พวกที่บ่ติดก็สิโลนจั่งซี้เนาะพี่น้อง ดอกโลนออกจั่งซี้ครับ พุ่นครับผู้เฒ่าเจ็บอยู่พุ่น ไอ้ที่บ่สมบูรณ์ก็มีเด้พี่น้องครับ ที่เป็นหางหนูเนาะพี่น้องเนาะนี่ เป็นหางหนูเป็นจั่งซี้ครับ เป็นหน่วยที่บ่สมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ พวกที่สมบูรณ์ก็สิออกมาเป็นหน่วยจั่งซี้ครับพี่น้องครับ อีก อีกสองมื้อก็เก็บผลผลิตได้ครับ เอาไปขายได้เนาะพี่น้องเนาะ ถั่วฝักยาวครับพี่น้องก็ผลผลิตก็อยู่สองเดือนครับพี่น้อง ออก เริ่มตั้งแต่ปลูกเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผู้เฒ่าก็เก็บมาเรื่อยๆ
ผลผลิตนี่มันมันมันให้เร็วกว่าสอนแดง แต่ว่าสิมีลูก
หน่วยเขียวงามครับ
ส่ำสอนแดงบ่บ่รู้เด้
ผู้เฒ่าก็เก็บซอยกันครับพี่น้องครับ เฮ็ดเป็นแบบครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิได้หลายอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ
บ่ได้หลายร้อยอยู่หรือมื้อนี้ สองกะตาแล้ว
อันนี้ก็ตาสองเนาะ
แม่นขายจนหูอื้อแล้วมื้อนี้
<laughs> ครับพี่น้องครับ ผู้เฒ่าก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะครับ มันก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่เดี๋ยวพอหน่อยหนึ่ง อยู่ข้างใน
เป็นส่วนหยาบ <coughs> ส่วนหยาบแต่ปานนั้นดอกก็โล้น
เอา
ธรรมดาสอดแดงถ้าหมุนจั่งสี่สิหลุดปอเด้อันนี้หมุนหมุนบ่มีหลุดเลยนี่
อันนี้ขวนหยาบเนาะ
หยาบ
ถ้าถ้าบ่แรงนี่สิติดดอกดีกว่านี้เดะ ผมคิดว่า
หยาบขนาดเลยนี่
ไปครับพี่น้อง ผมก็สิพาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมาเบิ่งฝั่งนี้หั้งดกครับพี่น้องครับ สิงามงามอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกร่องครับพี่น้อง ฝั่งนั้นเพราะว่า ผมเจียดหน้าดินขึ้นไปเฮ็ดคันคูเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ค่อยดกปานใดครับพี่น้องครับ มาทางนี้ก็ดกครับสี่ห้าร่องนี่พี่น้อง อัศจรรย์ครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่อยากปลูกก็ปลูกทดสอบลองเบิ่งเด้อพี่น้องบ่ต้องปลูกหลายก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ผมก็ปลูกบ่หลายครับสิบเอ็ดร่องครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าปลูกหลายเราก็ ฉีดว่านฉีดยาบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่ทันครับพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องเบิ่งครับ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย มีแต่หน่วยเลยพี่น้อง ผมจะพาพี่น้องถ่ายไปเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องครับ พอนะครับ คลองนี่ให้ว่าดกทั้งสองฝั่งเลยครับพี่น้องครับ ขนาดลูกบ่ทันใหญ่เลยพี่น้อง หน่วยบ่ทันใหญ่ครับพี่น้องครับ เนี่ยพี่น้องสังเกตเบิ่ง แม่นเบิดเลยครับนี่ หน่วยคือผมสิมัดมัดไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าก้านมันก้านยาวเนาะพี่น้องถั่วเนาะครับ เนี่ยผมสิมัดติด ติดตะข่ายไว้จั่งซี้ ถ้าเดออกมาจั่งซี้นี่ หนักหน่วยแล้วนี่พี่น้อง อันนี้หักครับ ควรควร ออกจากลำต้นนี่หักครับพี่น้องครับ ก็เลยจำเป็นได้มัดไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ดกครับพี่น้องครับ โอ้คักคัก นี่ก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งถั่วครับพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาเด็ดยอดเนาะพี่น้องเนาะ เพียพี่น้องแตกออกจั่งซี้ครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งแตกออกเลยครับ ผมเด็ดยอดเนาะพี่น้องเนาะ เด็ดยอดเพื่อเพิ่มผลผลิตครับพี่น้องครับ ที่ผมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่นะครับ พี่น้อง นี่นะครับพอถ้าเฮาเด็ดยอดแล้วแล้ว มันก็แตกงาออกมาอีกเนาะพี่น้องเนาะก็หลายกว่าเก่าครับพี่น้องครับ ผลผลิตเฮาก็เพิ่มหลายกว่าเก่า แต่ว่าเฮาต้องบำรุงปุ๋ยให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปุ๋ยให้เพียงพอครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นมีดแรกครับรุ่นสองผมคิดว่าสิหลายกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าเชื้อราบ่ บ่ลงก่อนนี่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเชื้อราหลายแล้วครับพี่น้องรุ่นนี้ ผมก็บ่รู้ว่าสิเอาแนวใดมาฉีดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพื่อนๆหลายๆคนมีเทคนิคดีๆก็แชร์ สู่กันฟังสู่กันเบิ่งเนาะครับมาบอก กล่าวกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดเคยเฮ็ด ถั่วแล้วเชื้อราลงเนาะครับพี่น้อง ก็บอกกันครับ นี่นะครับพี่น้องครับโอ้อัศจรรย์นะพี่น้องครับ กรอบหวานดีเด้อพี่น้องเพราะว่าผมฉีด นมเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า เอ็ม ร้อยผมบ่ได้เอามาฉีดครับพี่น้องครับ เอ็ม ร้อยกับผงชูรสผมบ่ได้เอามาฉีดอีก นี่ครับโอ้ตำแซ่บขนาดครับ เชี่ยกระดูกครับพี่น้องครับ แม่ที่เก็บเชี่ยไปขายบ่นี่ นี่ครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องผมสิพาพี่น้องไปเก็บเชี่ยครับ ครับพี่น้องครับก็ มาฮอดแล้วครับ นี่ครับ ผมก็เก็บไปขายเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ปลูกไว้พอได้ขายแกมกันเนาะพี่น้องเนาะสิบบาทห้าบาทไปครับพี่น้องครับ ตืมกันไปครับ ปีนี้จะเชี่ยดกครับพี่น้อง ผู้ใดปลูกก็พอได้อยู่ได้กินกันทุกคนอยู่ครับ อันนี้ผมก็เก็บออกไปขายหลายรุ่นแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ไม่แตกเลยพี่น้องผมดึงแห้งครับพี่น้องครับ นี่ครับดกอยู่เด้พี่น้อง ผมเอาเบี้ยตอนเบี้ยใหญ่แล้วมาปลูกครับพี่น้องครับ คาศอกนะพี่น้องเบี้ย ก็ยังเป็นหน่วยอยู่คือเก่าเด้ครับพี่น้องครับ เอาเก็บไปก็ไปเฮ็ดเป็นถุงถุงละห้าบาทเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ ก็ถือว่าดกอยู่เด้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นนี้ครับ จังเลยพี่น้องพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นนะครับ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เก็บมากอะเฮาก็บ่เก็บเบิดเด้พี่น้อง เก็บเอาซะพอได้ขายก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อรุ่นเฮาก็เก็บไปขายอีก เฮาก็เลือกเอาแต่หน่วยมันสุกเนาะครับ หน่วยแดงๆ มื้อรุ่นเฮาก็เก็บไปขายกับบักถั่วครับ นี่ครับพี่น้องครับ อู้หน่วยงามเลยพี่น้อง บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยฉีดยาเลยครับบักเขือเคียปีนี้ก็ถือว่าปลูกง่ายอยู่พี่น้อง นี่ครับก็ได้กระคุหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณร้อยหนึ่งครับพี่น้อง ก็เป็นถั่วพุ่มครับพี่น้องรุ่นสองครับกำลังสิ ออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเมล็ดพันธุ์ผมก็สิเก็บไว้กำลังเป็นจีดอกออกเนาะพี่น้องเนาะ ทางนั้นก็เป็นพริกกะเหรี่ยงครับพี่น้องครับ บ่ค่อยขึ้นปานใดพี่น้องพริกกะเหรี่ยง เพราะว่า สงสัยดินบ่ดีล่ะพี่น้อง นี่ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งกระคุ ไปพี่น้อง ไป เบิ่งว่าผู้เฒ่าเก็บถั่วได้หลายปานใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปเฮา นี่ก็เป็นมะเขือครับพี่น้องครับ เขือพันธุ์พร้าวพี่น้องผมปลูกแล้ว สี่ร่องเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับมาบัดนี้ไปเก็บบักเขือเครือมาบ่หั้นเนาะพี่น้องเนาะ มาบัดนี้เก็บได้อีกตาหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ ผู้เฒ่าเก็บถั่วเร็วอีหลีครับพี่น้องครับ อู้พี่น้องเบิ่งมีแต่หน่วยงามๆครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง ป๊าด ตานี่ก็สิ ประมาณสามร้อย ผมประมาณการนี้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตอนมัดอีกครับพี่น้องครับ สิประมาณตาละสามร้อยน่าสิได้ครับพี่น้องครับ คาดว่าเด้พี่น้องเด้ตาละสามร้อยน่าสิได้หกร้อย เจ็ดร้อยก็บ่เคียๆครับพี่น้อง ตีชิมๆเดี๋ยวไปเบิ่งตอนมัดครับพี่น้อง นี่ครับผู้เฒ่าก็เจ็บอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง เหลืออยู่สามร่องครับพี่น้อง ผู้เฒ่าก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับก็สิดกอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถั่วโขบอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับพี่น้องแล้วก็ สิพักดอกไปเนาะพี่น้องเนาะเราก็บำรุงปุ๋ยฉีดฮอร์โมนฉีดหยังไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิโคบขึ้นมาอีกอาทิตย์หนึ่งครับสิประมาณ ปลายเดือนกว่าๆครับเดือนหนึ่งสิอาจสิได้ดกอยู่ครับแล้วก็ปลายเดือนเดือนที่สองนี่ก็สิบ่ดกปานใดเนาะพี่น้องเนาะถั่วเนาะ นี่ครับก็ ผู้เฒ่าก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งถ้าเบิ่งตอนมัดครับพี่น้องครับเอามาก็มามัดเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ โอ้มีแต่งามๆพี่น้องมึงขาวจนพูนจนพีนอยู่ครับ สุดยอดดีๆครับพี่น้อง งามขนาดครับ อันนี้ก็อยู่กะตานี่ก็สี่ร้อยเนาะพี่น้องเนาะสิเอาไปส่งเพิ่นครับ สี่ร้อยบาทครับพี่น้องแล้วก็ หมู่หญ้าเอาไปแล้วหันก็ร้อยหนึ่งพี่น้องนี่ก็ ตานี่ก็สองร้อยกว่าบาทครับพี่น้อง กับบักเขียเคียพี่น้อง เขียเคียก็ร้อยหนึ่งครับพี่น้อง ก็สิเอาไปส่งเพิ่นคือกันนะครับ นี่ครับก็ สำหรับมื้อนี้ก็รายได้มื้อนี้ก็หกเจ็ดร้อยเนาะพี่น้อง สี่ร้อย ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยกับหมู่ยาวไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ